กันทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับรณรงค์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้านะครับว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบครับ ที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานปล่อยแถวรณรงค์โค้งสุดท้ายอบต.บิ๊กเดย์เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสโดยมีนายนพดลสุยะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นำเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมปล่อยขบวนรถขยายเสียงรณรงค์การใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อให้การเลือกตั้งมีคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพซึ่งตั้งเป้าให้มีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบและมีบัตรเสียไม่เกินร้อยละสองและให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบตกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบตเนี่ยถือว่าเป็นการเลือกตัวแทนขั้นพื้นฐานที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุดเข้าไปดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องความเป็นอยู่เรื่องพื้นฐานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เกิดจนตายอะครับพูดง่ายๆดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงมีความหมายกับพี่น้องประชาชนมากอยากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ในเจ็ดสิบเจ็ดอบตเนี่ยไปออกคะแนนเสียงเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราตั้งเป้าว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่านี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบัตรเสียไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์
ขณะที่นายนพดลสุยะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนองค์การบริหารส่วนตำบลที่จัดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งใน ยี่สิบสาม อำเภอซึ่งขอให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในหน่วยเลือกตั้งที่มีสิทธิ์ครับ